ล่าสุดนี้ค่ะต้องจับตามองเลยคือวันนี้กระทรวงแรงงานจะมีการเรียกประชุมคณะคณะกรรมการนะคะวิชาการและกลั่นกรองหาข้อสรุปค่าจ้างขั้นต่ำทุกจังหวัดค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะมีการย้ำนะคะว่าจะมีการประกาศขึ้นค่าแรงงานเนี่ยแน่นอนขั้นต่ำคือสี่ร้อยบาททั้งประเทศพร้อมกันหนึ่งตุลาคมแต่เรื่องของรายละเอียดเนี่ยว่าขึ้นธุรกิจหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรต้องไปชมกันนะคะในรายละเอียดเพิ่มเติมนายพิพัฒน์ค่ะรัฐราชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะล่าสุดนี้ได้มีการเปิดเผยนะคะว่ากระทรวงแรงงานได้รับหารือจากผู้ประกอบการและจากการศึกษาของคณะคณะกรรมการต่างๆนะคะแล้วทั้งนี้ค่ะมีการยืนยันว่าจะประกาศขึ้นค่าแรงทั้งหมดนะคะพร้อมกันทั้งประเทศคือวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะอยู่ที่สี่ร้อยบาทแต่จะมีการพิจารณาเรื่องของข้อมูลเชิงวิเคราะห์ให้ได้มากที่สุดนะคะและจากการวิเคราะห์ที่ศึกษาร่วมกับทางประกันสังคมแล้วนะคะมีข้อสรุปออกมาว่าที่จะประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทเนี่ยจะพิจารณาเรื่องของไซส์ของธุรกิจก่อนค่ะพี่เอกคือ
อ่า อืม
สถานประกอบการที่มีผู้ใช้แรงงานหรือว่ามีการจ้างงานไม่น้อยกว่าสองร้อยคนเนี่ยจะมีจะจะทำให้มันไม่กระทบกับธุรกิจกลุ่มเล็กหรือว่าพวก เอส เอ็ม อี ทางด้านนายไพโรจน์โชติกเสถียรค่ะปลัดกระทรวงแรงงานนะคะในฐานะประธานบอร์ดค่าจ้างเปิดเผยวันนี้ค่ะว่าวันนี้แหละที่จะมีการประชุมของคณะคณะกรรมการนะคะวิชาการและกลั่นกรองเพื่อนำตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำของทุกจังหวัดมาพิจารณาในรายละเอียดค่ะว่าจะมีการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในภาพรวมของประเทศเนี่ยควรจะขึ้นเท่าไหร่ซึ่งต้องพิจารณาจากรายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อราคาสินค้าภาวะการจ้างงานไปจนถึงความสามารถในการจ้างของนายจ้างด้วยอันนี้ประเด็นสำคัญเลยก่อนเข้าบอร์ดค่าจ้างชุดใหญ่นะคะอีกครั้งในวันที่สิบห้ากันยายนเบื้องต้นค่ะนายไพโรจน์ให้ความชัดเจนค่ะว่าจะประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำสี่ร้อยบาทต่อวันทุกจังหวัดในประเทศหนึ่งตุลาคมนี้แต่ไม่ใช่ทุกประเภทกิจการนะคะหลักการเนี่ยคืออาจจะต้องเอาเป็นรายได้ที่เป็นรายประเภทที่เป็นกิจการก่อนเช่นกิจการขนาดใหญ่ที่มีลูกจ้างมากกว่าสองร้อยคนขึ้นไปเนี่ยขึ้นก่อนเลยส่วนวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมหรือว่าธุรกิจ
ครับ อืม ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะต้องเอาไว้ที่หลัง
อืม
เพราะว่าจะได้ดูแลกันไปก่อนเนาะเพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ค่อนข้างจะเดือดร้อนแน่ๆต้องดูจากสายป่านนายจ้างด้วยว่าสามารถที่จะจ่ายให้ลูกจ้างพร้อมกับดูองค์ประกอบหลายอย่างด้วยค่ะพี่เอก
ครับ
อืม
คือดูอย่างเงี้ยน้องเบสข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญนะ
ค่ะ อืม
หลายคนพยายามนับวันถอยหลังถึง วันที่หนึ่งตุลา
ค่ะ
คือมันเป็นนโยบายเข้าใจฮะ
ค่ะ
คือรัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยเขาประกาศไว้เรื่องวันละสี่ร้อยบาท
อืม ค่ะ
แต่พูดตรงๆนะฮะ
อืม
ถ้าขึ้นสี่ร้อยบาททั้งประเทศทุกคนทุกองค์กร ผมทำนายเลยนะ
ค่ะ
จะมีโรงงานปิดอีกมากมายครับ
อืม
นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าทางกกลก็ดีหรือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ดีเขารู้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสังเกตให้ดีตอนนี้ธมพยายามที่จะบอกว่าดูตามไซส์
ค่ะ
คำว่าดูตามไซส์คืออะไรคือในข่าวเราจะเห็นว่าการดูตามไซส์เนี่ยดูเฉพาะจำนวนคนเช่นพันคนก็ใหญ่กว่าสี่ร้อยคน
ค่ะ อืม
แต่จริงๆการดูตามไซส์ดูได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมฮะ
อา
เช่นดูทุนจดทะเบียน
อืม
ดูเรื่องของงบการเงินบางทีทุนจดทะเบียนเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยล้านแต่บริษัทขาดทุนมาทุกปีอ่ะ
อืม
ถ้าไปเพิ่มค่าใช้จ่ายอีกบริษัทก็จะอยู่ไม่ได้
ค่ะ
คือเราต้องมีเหมือนเป็นคณะกรรมการเลยฮะแยกออกมาแยกเป็นคนตัวใหญ่คนตัวเล็กถ้าคนตัวใหญ่แน่นอนฮะเราต้องให้เขาขึ้น
อา ค่ะ
อย่างเช่นบริษัทข้ามชาติอย่างเงี้ยทุนเขาหนาให้เขาขึ้น
อืม
แต่ถ้าเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ย
อืม
คือทุกคนไม่ไหวครับนี่อันแรกที่เราต้องแยก
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองที่เราต้องแยกก็คือตามจังหวัดตามภูมิภาค
ค่ะ
เพราะน้องเบสครับท่านผู้ชมฮะต้องเข้าใจว่าในแต่จังหวัดค่าครองชีพไม่เท่ากันนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
กับจังหวัดเชียงใหม่อย่างเงี้ย
อืม
กรุงเทพมหานครค่าครองชีพแพงกว่า
อืม สูงมาก
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเอากรุงเทพไปเทียบกับภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
ภูเก็ตก็แพงกว่า
เออ
เพราะฉะนั้นสี่ร้อยบาทอาจจะจำเป็นสำหรับคนที่อยู่ภูเก็ต
ค่ะ
แต่อาจจะจำเป็นน้อยสำหรับคนที่อยู่หนองคาย
อา
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ทำให้ทุกคนไปด้วยกันได้เราจะทำยังไงนี่เป็นโจทย์ใหญ่ครับและต้องรีบประกาศก่อนวันที่หนึ่งตุลา
อืม อืม
นะครับสิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงและไม่ควรจะเห็นเลยก็คือการปิดโรงงาน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้าน้องเบสติดตามข่าวท่านผู้ชมติดตามข่าวนะฮะเราจะเห็นว่าไม่ต้องห่วงฮะโรงงานเปิด
ค่ะ
สองพัน โรงงานปิดพันหนึ่ง
อา
ผมถามง่ายๆคนเปิดโรงงานเขาอยากปิดโรงงานไหมฮะ
เออ
มันต้องไม่มีปิดโรงงานฮะ
อามันไม่ควรเป็นเรื่องที่แบบออกมาแจ้งว่าปิดกี่โรงค่ะ
หรือ เออมันไม่ควรที่จะบอกว่าเปิดเยอะกว่าปิด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันควรจะเปิดไปเรื่อยๆและปิดน้อยมาก
ค่ะ
นะครับอันนี้คือโจทย์เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากนะครับทางกระทรวงแรงงานนะครับมันต้องชัดฮะ
อืม
สำคัญง่ายๆนิยามคนตัวเล็กคนตัวใหญ่ท่านจะจำแนกยังไงนะครับดูจากจำนวนคนแรงงานหรือดูจากทุนจดทะเบียนหรือ
อืม
ดูจากงบการเงินหรือ
อืม
นะครับดูจากปัญหาสภาพคล่องหรือเปล่าตรงนี้ต้องเอาให้ชัดครับและต้องเร็วอันนี้คือโจทย์ครับ